จะขอเกริ่นตามการเป็นตำนานร้อยเรียงว่า แล้วรอยเมีย พึ่งบ่ายเบี่ยงมาฟังอธิบาย อธิบาย ตลาดเก้าห้องอายุกว่าร้อยปีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมีไม่สูญหายยังมีกล่าวตำนานว่าเรียงร้อยถ้อยคำได้จดได้จำบอกเล่ากันต่อไปเป็นแหล่งชุมเสือปล้นทรัพย์สินชาวบ้านในอดีตการชุมโจรมากมายชาวบ้านชาวช่องต่างหวาดกลัวทุกคนว่า แล้วทุกคน ต่างก็อับจนหมดหนทางแก้ไข แล้วแก้ไข ฉันมีหม้อมาขายใบละยี่สิบสี่ว่าเออ ยี่สิบสี่ หม้อของฉันนี้มีมากมากมาย เออมามากมาย หม้อของฉันนี้ใช้ได้หลายหลากไม่ว่าจะต้มจะผัดหรือจะนึ่งยังไง หม้อของฉันนี้ใช้ได้หลายหลากว่าเออ แล้วหลายหลาก ใช้เสร็จก็ช่วยล้างกันหน่อยเป็นไร เออ แล้วเป็นไร มากันแล้วโว้ยมากันแล้วว่า เออ มาแล้วว่า อุดหนุนแม่ค้าแก้มขาวหน้าใส เออ แล้วหน้าใส ฉันน่าสนใจอยากบอกให้ได้ยินร้านของฉันขายหินละขัดตัวถูไหลจะขัดซ้ายขัดขวา ขัดหน้าขัดหลังขัดบนขัดล่างขัดไปถึงข้างในสนใจหินฉันเชิญท่านมาอุดหนุน
เออ มาอุดหนุน
ฉันจะคิดเท่าทุนนะไม่เอากำไร
เออ
แล้วกำไร
มาทางนี้จ้า เชิญมาทางนี้ ถ้าอยู่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปใหญ่
เป็นเสือเป็นโจรละเข้าปนจับจีเออ ฉันไม่ใช่คนดีเพราะว่าฉันเป็นคนร้าย คนร้าย ข้ามีนามว่าเสือมาเหสวนใครได้ยินก็ล้วนพากันหวั่นไหวทั้งเกลียวกราดกล้าแกร่งแข็งแรงแข็งขันทั้งความสามารถของฉันละไม่แพ้ใคร ชื่อเสียงกระชอนละดังไปทั่วสุพรรณผู้คนกล่าวขานอาคมมากมายผู้คนกล่าวขานอาคมมากมายจะยิงซ้ายหลบขวาจะยิงขาหลบทันยิงกันดังสนั่นนะแต่ฉันไม่เป็นไรยิงหัวยิงกลางยิงข้างยิงหลังยิงจนปืนพังฉันก็ยังไม่ตาย ว่ายิงจนปืนพังและฉันก็ยังไม่ตายยิงจนตำรวจท้อจนต้องขอจำนนละเออ จะมากันสักร้อยคนละฉันก็ยังสู้ได้ ว่ามากันสักร้อยคนว่าฉันก็ยังสู้ได้พูดถึงความเก่งและฉันนี่มีเหลือเฟือเออ
แล้ว
แต่ตอนนี้เงินไม่เหลือต้องออกปล้นเร็วไวเออ
ว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้แล้วเงินไม่เหลือต้องออกปนเร็วไวก็ตอนนี้เงินไม่เหลือต้องออกปนเร็วไวโอ้คุณโจรน่ากลัวตัวผมนามว่าเสือพายเออ
แล้วเสือใบ
ขอเปลี่ยนก่อนไล่นำมาล้อก่อนลา แล้วก่อนลา พอเปลี่ยนก่อนไล่กันนำมาล้อก่อนลาว่าเฮ้ยทุกคนเงียบฉี่ละฉันมานี่เห็นไหมว่าฉันเป็นโจรไทยและหุ่นไอยาลาว่าฉันเป็นโจรไทยและหุ่นไอยาลาละข้าวของฉันไม่เอาละเงินทองฉันไม่สนไอที่ฉันอยากปล้นละมันสำคัญมากกว่าคือปล้นพรหมจรรย์ชายหญิงฉันก็ไม่ขัดละแต่จะให้ ท่านนั้นนะขอฉันนี้ดีกว่าละหมอนทองก้านยาวหรือจะเอานกหยิบละหรือจะเป็นนาอีลิเอามันก็ลดโอชาละเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ขอไว้เพียงเท่านี้เออ
แล้วเท่านี้
พรหมจรรย์จารีเอ้ยจงให้มา
ข้าเองเป็นเสือโจรมเหสวน
ข้าเสือใหม่
ส่วนข้าเสือไฟ ส่วนข้าเสือไฟ
เสือฝ้ายอ๋อแล้วทำไมเองไม่ร้องอะเนี่ย
ระดับข้าไม่ต้องร้องหรอก
ทำไมวะ
ข้าร้องไม่เป็น
ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลย นี่เราเป็นโจรนะเงินไม่มีเหลือแล้วอะ เราจะไปออก
เดือนตกดาวโจรได้เวลาของพวกเราแล้ว
ใช่สิแต่ก่อนจะไปปล้นข้าขออวดอะไรสักหน่อย
อ่ะอวดอะไร
นี่รอยสัก
ทำไม
ไม่เคยบอกเมื่อวานเพิ่งสักมา
เอาโหสักหน่อย
แขนขวานี่สักทรงองค์นารายณ์
น่า
แขนซ้ายนี่สักชาติราชสีห์
โอ้ย
ขาขวาเนี่ยขาขวาหมึกสักพยัคคี
โอ้
ขาซ้ายสักหมีมีกำลัง
น่า
เบื้องหน้าสักพระโมคครา พระควันปิดตานี่อยู่เบื้องหลัง
น่า
สองสี่ข้างองค์อัคระนาจังงัง
น่า
หน้าผากฝังเหล็กก้าเพชรตาแมว
เอ้ย เดี๋ยวถามอะไรหน่อยรอยสักอย่างเนี้ยมันยังไง
รอยสักข้ามันยังไง
ยังไง
ยังไงอะ
ล้างยังไงเนี่ย
เออนั่นน่ะสิร้านยังไงวะ
ตาออกหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเลยเวลา โจปล้นดีกว่า
ได้เวลาปล้นแล้ว
เฮ้ยไอ้แม่ข้า
มีอะไรส่งให้มาให้หมด
อยู่นิ่งๆนี่คือการปล้น
เอ้ยเป็นโจรให้ดุดันหน่อย
เออ อยู่นิ่งๆนี่คือการปล้น มีอะไรส่งมาให้หมด
มีแต่หม้อไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
อะไรนะ
มีแต่หม้อ
หมอ
ฉันอะมีแต่หินนะจะเอาไหมจ๊ะ
โอ้โห
โอ้ย หิน
คิดผิดแล้วล่ะ หินเนี่ยที่ฉันชอบเลย
ชอบชอบหิน ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
จะเปลี่ยนเรื่อง
นี่คือการปล้นยกมือขึ้นแล้วหมุนหมุนซะ
ปล้นคนเลย วิ่งตามมันไป
พ่อ เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีผมตำรวจสุดหล่อ เอยแล้วสุดหล่อผมสุดแสนเลทอกว่าใครใคร เออ
แล้วใครใคร
ผมเป็นข้าราชการไทยได้บำนาญเงินเดือนทำงานไม่เคยคลาดเคลื่อนเพราะผมเก่งเหลือหลายวันวันอยู่แต่โรงพักไม่เคยจับนักโทษเพราะใช้ลูกน้องให้เป็นประโยชน์ที่เหลือหลายแถมยังสุขสบายได้บำนาญจนแก่
แล้วจนแก่
แอบนั่งจิบกาแฟนั่งเล่น Free เออ แล้วดีไป เนี่ยน้องชีวิตตำรวจอ่ะมันก็สบายอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องทำอะไรรอบำนาญเกษียณไป โอ้ย อะไร แกมีอะไรเนี่ย
โจรปล้นร้านอะ
เอ้า
เออ ส่งเสียงกึกก้องมาขอร้องเตือ
มีอะไร
แล้วช่วยเหลือ ถูกรังแกเนื้อจากไอ้พวกผู้ชา
พวกไหน
ย เออ แล้วผู้ชาย มันมีโจรใหญ่ใหม่มาเอาชีวิตพวกเราเลยกลัวจะคิดก่อนจะได้ขาย
กลัวตาย
มันเป็นโจรสามมากันสามเรียกเสือว่าเออ แล้วเสือ ฉันเลย เลย
เลย
เลยอะไรวะ เลย
แล้วจะลูกแกล่ะ
ก็พวกฉันอะ ก็พวกฉันเป็นเหยื่อไง
เออ
ก็ตกอยู่ในอันตรายเอออันตรา
เอ
ย
ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าใจร้อนวู่วามา
ว่า แล้วว่า
ตำรวจขอไทยถามเบอร์ความไว้
เออ แล้วความไว
แต่มันก็เป็นอาชีพหลักของพวกโจรมันก็ต้องจี้ปล้นนะบังคับรีดไถมันอยากได้อะไร
โอ้ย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 อะไรกันวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหวุ่นวายไปหมด
หยุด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 
อะไรจ๊ะ
เป็นโจร ข้าเป็นโจร
อีเหรอโจร
โจรนะทำไมเอ้าเนี่ยเป็นโจร
มา
น่ารักอ่ะ
เอา
เฮ้ย
กิมมี่โนโต้เลย
<laughs>
โอ้ยแกมาทำก่อความวุ่นวายอะไรตลาดฉันเนี่ย
เออ
ก็บอกข้าเป็นโจรไง
โจรอะไร
โจรลงกระเถียว
อ้าย เจียวลงกระเถา
อุตส่าห์พูดพูดดีไปแล้วจะโอ้โห
ไอ้มุกนี้มันออกใหม่ไม่ได้ว่ะ
เด็กเยอะแยะแล้วเนี่ยโอ้ย
ขอโทษนะคะ
เอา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 แกเป็นโจรอะไรสรุปอะดี
ข้าเสือไม่เหสวน
ข้าเสือใบ
ข้าเสือฝ้าย
อันเดอร์
ๆโอ้ย เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยตำนานขุนโจรเมืองสุพรรณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโจรที่มีคุณธรรมไม่มาปล้นจี้ชาวบ้านอย่างนี้
เออทิ้งว่ะ
เออ
ไม่ฉันก็เดินมาดีๆแต่พวกแม่ค้ามันตื่นตูมกันไปเองเออ
นี่แกเป็นเสียงดังอะ
ขอโทษนะจ๊ะ
เอาฟัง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  เออ ใจเย็นๆสิ ยก่อนอย่าใจร้อนเสียงดังว่า
แล้วเสียงดัง
ทุกคนจงฟังร้องอธิบาย อธิบาย จะเข้าใจผิดคิดไปตามความเชื่อตำนานกล่าวสามเสือผิดพลาดไปปล้นทรัพย์สินเงินทองของคนรวยก็เพื่อนำไปช่วยคนจนร้อนใจต้องทำอย่างสุจริตหากทำผิดหยุดพักตำรวจก็ควรเป็นหลักให้ชาวบ้านทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจ
ใช่เลยแหละใช่
ร่วมด้วยช่วยกันว่า
ช่วยกัน
ให้จดจำตำนานขุนโจรเมืองไทย
แล้วเมืองไทย
พวกเรานะคะลูกกรรณสูตรศึกษาลัยก็ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ